ตัวนี้เป็นแม็กแบบ Flow Forming เลยนะ รัดมาด้วยยางครับ Toyo Tires Open Country นะครับ ตัวนี้เป็นยางแบบ AT ยางของเขาเนี่ยสามารถรีดในส่วนของพวกโคลนพวกน้ำอะไรเนี่ยออกได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับโช้คอัพนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ OEM 2.5 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัว sub tank นะครับ ที่สามารถเนี่ยปรับความนุ่มหนึบของโช้คอัพได้ถึง 8 ระดับเลยทีเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดไฟฟ้านะครับพอเราปิดประตูไปแล้วเนี่ยเขาก็จะปิดเก็บขึ้นไปแบบนี้ให้ด้วย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับมิสเตอร์พงศ์และเพื่อนๆนะครับที่ชอบรถแต่งจัดทรงก็ต้องวางใจมิสเตอร์พงศ์นั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ และผมอยู่กับเจ้านี่ครับ Everest Sport นะครับ ค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,592,000 บาท วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมกันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเจ้า Everest Sport คันนี้เนี่ยแต่งหล่อเสริมหล่ออะไรลงไปบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ การเสริมหล่อของเจ้า Everest Sport คันนี้นะครับ เพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดให้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกผมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะได้รับชมนะครับรถหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะ เป็นประจำเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ เผื่อว่าผมเนี่ยจะได้มีผู้ติดตามเยอะจะได้ไปชกมวย Idol Fight กับเขาบ้างนะครับ ก็หวังอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ช่วยเข้าไปกดให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ เจ้า Everest Sport นะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็มีโปรโมชั่นมากมายเลย ซึ่ง Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ของเราเนี่ยก็มีการ จำหน่ายเจ้า Everest เนี่ยออกไปเป็นจำนวนมากเลยนะ ที่เป็นรุ่นสปอร์ตและเพิ่มแพ็กเกจแบบนี้นะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับโฉมด้านหน้าของเขานะครับ เจ้า Everest Sport คันนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับ จากกระจังหน้าเดิมเนี่ยมาเป็นกระจังหน้า Randon แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีตัวอักษร FORD ที่เป็นแบบ 3D 3 มิติแบบนี้ทำเป็นสีดำเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ แล้วเจ้ากระจังหน้าตัวนี้เนี่ยเขาเล่นกิมมิคเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินแบบนี้มา เพื่อให้มันดูโดดเด่นมากๆอีกด้วยนะครับ มาพร้อมกับนี่ครับ mini LED นะครับที่เป็นไฟ mini LED 3 จุดแบบนี้เลยนะครับ หล่อๆเท่ๆสร้างความโดดเด่นให้กับเจ้ากระจังหน้า Randon ตัวนี้ได้อย่างลงตัวมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขานะครับ ก็ยังมีในส่วนของ ไฟที่เป็นไฟแบบ Mustang Style นะครับ ตัวนี้ก็จะมี 2 ข้างซ้ายขวามาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะ ไฟหน้าของเจ้า Everest Sport เนี่ยก็ยังคงเป็นไฟหน้าแบบ Reflector อยู่นะครับ ซึ่งมีหลอด LED ด้วยกันถึง 3 หลอดนั่นเองนะ ในส่วนของถัดมาครับลงมาที่ด้านล่างกันบ้างนะครับ ก็จะมี ตัวนี้ครับเป็นชุดสเกิร์ตที่ติดเพิ่มเติมเข้ามานะครับทำเป็นสีตัวรถแล้วก็สีดำเงาแบบนี้เลย ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ แล้วก็มีความพรีเมียมอยู่ในตัวด้วยนะ ถัดมามาที่ด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านข้างเนี่ยก็มีการเสริมในส่วนของโป่งซุ้มล้อมานะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย นะ เป็นสีดำเงา แล้วก็คันนี้เนี่ยจะบอกว่ามีการคุมโทนนะครับ เป็นขาวดำนะครับแบบนี้เลย กล้องลอง pan ดูหน่อย ก็จะมีการคุมโทนแบบขาวดำแบบนี้เลย หรือที่เขาเรียกว่า โทนแพนด้านั่นเองนะ ก็เป็นแบบขาวดำแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กที่เขาเรียกว่าแม็กก้านวายนะ เป็นก้านวายสีดำเงานะครับ ตัวนี้เป็นแม็กแบบ flow forming เลยนะ รัดมาด้วยยางครับ Toyo Tires Open Country นะครับ ตัวนี้เป็นยางแบบ AT นะ สามารถลุยได้ทั้งถนนเรียบ แบบถนนปกติบ้านเราเนี่ยครับ แล้วก็เป็นถนนแบบออฟโรดนะ บางทีถ้าเราจะไปเหมือนกับว่าไปออฟโรดไปลุยไปขับ ตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถลุยได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียว เพราะว่ายางของเขาเนี่ยสามารถรีดในส่วนของพวกโคลนพวกน้ำอะไรเนี่ยออกได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ แล้วก็เจ้า Mac Flow Forming นะ ข้อดีของมันก็คือมันมีน้ำหนักเบานะ เบากว่าแม็กเดิมของรถที่ติดมา ข้อดีของมันคืออะไรล่ะครับ เวลาเราใส่แม็กเบาแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะช่วยให้นะครับ เวลาที่เราออฟโรดนะฮะ มันก็จะซับในส่วนของแรงที่จะไปกระแทกกับเจ้าโช้คด้านในนะครับทำให้เจ้าโช้คด้านในเนี่ยไม่รับภาระในการใช้งานเนี่ยมาก ด้วยนะครับ ก็ทำให้มันมีการยืดอายุการใช้งานของมันได้อย่างนานขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับ คันนี้เนี่ยมีการกดโหลดลงมาประมาณ 2 นิ้วนะ ด้านในเขาก็มีการเปลี่ยนในส่วนของปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ โช้คอัพนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ OEM 2.5 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัว sub tank นะครับ ที่สามารถเนี่ยปรับความนุ่มหนึบของโช้คอัพได้ถึง 8 ระดับเลยทีเดียวนะทำให้feeling ในการขับขี่ของผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนในแต่ละวันได้ไม่เหมือนกันเลย ไม่ว่าผู้ขับขี่เนี่ยจะมีการทุกหนัก หรือบางวันที่จะไม่ทุกหนักเนี่ยผู้ขับขี่อาจจะขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถปรับให้มันหนึบได้เวลาเข้าโค้งเวลาเทโค้งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีการโยกการโยนเลย นะครับ โอเค ถัดมานะครับ ในส่วนของการเพิ่มแพ็กเกจของเจ้ารถ Everest Sport คันนี้นะครับ ก็จะทำให้เจ้าตัวกระจกเนี่ยมีการเปลี่ยนนะครับ มีกล้องนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้เนี่ยสามารถมีรอบคันเลย แล้วมันสามารถทำงานร่วมกันนะครับ เป็นกล้องแบบ 360 องศา แล้วก็มีมุมมองแบบ Bird Eye View นั่นเองนะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ก็มีให้มานะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไฟนะครับเนี่ยนะครับไฟใต้กระจกเขาเรียกว่าไฟ2พื้นนะก็ให้มาด้วยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยบางทีในที่มืดมากๆเนี่ยก็สามารถก้าวขึ้นบันไดรถได้อย่างมั่นใจเพราะบางทีมันมองไม่เห็นนะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับก็ยังมีในส่วนของโหมด Blind Spot Monitoring นะครับซึ่งเป็นการเตือนรถที่มาจากด้านข้างเนี่ย เวลาที่เรามีการเปลี่ยนเลนเนี่ยก็จะทำให้รถ ของเราเนี่ยไม่ไปกระทบกับผู้ขับขี่ที่มาจากด้านข้างด้วยนะครับและที่เปลี่ยนเพิ่มเติมมาใหม่นะครับก็จะเป็นในส่วนของ บันไดนะฮะชายบันไดเดิมของรถ Everest เนี่ยมันก็จะเป็นบันไดแบบธรรมดานะตัวนี้ก็จะเป็นบันไดไฟฟ้านะครับแบบ มีสีแบบนี้เลย นะแล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้จริงนะครับเนี่ยผมก็ น้ำหนักผมอยู่ประมาณ65กิโลนะผมก็ขึ้นเหยียบได้เต็มเต็มตัวเลยสามารถรับน้ำหนักได้จริงนะแล้วก็เวลาที่เราเปิดประตูนะครับเจ้าบันไดตัวนี้เนี่ยก็จะ move ออกมานะแต่พอเราปิดประตูไปแล้วเนี่ยเขาก็จะปิดเก็บขึ้นไปแบบนี้ให้ด้วยนะทำให้ รถเนี่ยมันไม่มีการมีบันไดมากีดขวางเราอีกด้วยนะครับแล้วก็ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็ยังมีการคุมโทนนะครับหลังคาเนี่ยทำเป็นดำมานะตัวแหลกหลังคาก็ทำเป็นดำให้ด้วยนะครับเราก็มีการทำให้นะครับ ตัวนี้มีการคุมโทนเป็นสีดำมาแบบนี้เลยเนาะ ด้านหลังเปลี่ยนแม็กมานะครับก็เหมือนอย่างเช่นด้านหน้านะครับด้านในก็จะมีการเปลี่ยนในส่วนของช่วงล่างนะครับเป็นช่วงล่างจาก Profender นะแล้วก็ที่สำคัญนะช่วงล่างของ Everest เนี่ยก็จะเป็นช่วงล่างแบบวัดลิงก์นะครับหรือที่เรียกว่าช่วงล่างแบบไฟฟ้านั่นเองทำให้การขับขี่นะครับ feeling ในการขับขี่เนี่ยเขาจะนุ่มนะครับเหมือนกับรถที่เป็น SUV เลยนะ มาถึงในส่วนของด้านหลังครับผม ด้านหลังเนี่ยในส่วนของไฟท้ายของเจ้า Everest Sport เนี่ยเขาให้มาเป็นไฟท้ายแบบ Signature LED แล้วนะครับแล้วก็ ตัวอักษร Everest ที่อยู่ในกรอบอะคริลิกเนี่ยก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะดูพรีเมียมดู High Performance มากๆนะครับในส่วนของฝาท้ายของเขานะครับก็ยังให้มาเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วยนะ พอเรากดปุ๊บมันก็จะมีการเปิดขึ้นไปนะ แบบนี้เลย ในห้อง โดยสารนะครับมีการสามารถพับเบาะให้เรียบลงไปได้นะครับนี่เบาะ ตอน2ยังพับลงไปแค่ฝั่งเดียวนะก็ยังเก็บของได้มากมายขนาดนี้ถ้าเกิดว่าพับลงไปหมดเนี่ยจะเรียบหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปุ่มในการปิดลงมานะครับ ก็ต้องบอกว่า ไฟท้ายคันนี้มีการเปลี่ยนมาใหม่ด้วยดีกว่านี่ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตัวอักษรแล้วก็ไฟจะมีการวิ่งแบบนี้นะ สวยงามมากๆเลย อันนี้มีการเปลี่ยนมานะ ไม่ใช่ไฟเดิมของรถนะครับ มีการเปลี่ยนใหม่ยกโคมทั้งเซตนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลย ด้านบนนะครับสปอยเลอร์ wrap ดำมาให้นะครับ คุมโทนหมดเลยนะ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตนะครับ รูปทรงก็จะเป็นแบบที่ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้เลย เป็นสีตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำเงานะ ทำให้ ตัวรถคันนี้เนี่ยมีการคุมโทนแบบขาวดำแล้วก็เป็นดำเงานะครับทำให้มันมีความพรีเมียมมีความ luxury ขึ้นมานะครับ เวลาที่เราขับไปบนท้องถนนเนี่ยเราก็มั่นใจมากๆเลยนะ ตัวท่อด้านซ้ายขวานะครับ ก็ยังทำมาเป็นท่อแบบ Infinity นะครับ เป็นเลข 8 เลยนะ ด้านข้างครับมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตัว Euro 5 นะครับ รถ Everest ที่เป็นตัว Euro 5 แล้วนะครับ ตัว Euro 5 เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของการเติมสาร AdBlue เข้าไปเพิ่มเติมนะ นอกเหนือจากการเติมน้ำมันดีเซลของเขาเนี่ย ตัวสาร AdBlue เนี่ยเขาเอาไว้ช่วยอะไรครับ ก็เอาไว้ช่วยในการทำความสะอาดนะครับมลภาวะที่เขาปล่อยออกมานะครับ เพื่อให้โลกใบนี้สะอาดมากขึ้นนั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาควันที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยเขาจะไม่มีในส่วนของกลิ่นที่เหม็นออกมาเลยเหมือนรถดีเซลเนี่ย ส่วนใหญ่คนเขาจะบอกว่าอุ้ยเหม็นน้ำมันเหม็นน้ำมัน แต่อันนี้จอดนอนได้เลยครับ ไม่เหม็นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวถัดไปเราไปที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมมีโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมบ้างนะครับ และในส่วนของ Everest Sport นะครับในเดือนนี้นะครับสิงหาคมก็เป็นเดือนวันแม่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมีแผนจะออกรถนะครับ ทางบริษัทเนี่ยก็มีการจัดแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ หลากหลายโปรโมชั่นเลยก็จะมีในส่วนของดอกเบี้ย 0% นะ 48 งวด แล้วก็ดาวประมาณ 129,000 120,000นะครับ แต่งเต็มแบบนี้เลย ผ่อน 84 งวดก็สามารถทำได้นะ แต่งแบบรถคันนี้เลย หรือท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะได้นะครับ ในส่วนของทรงสุลต่านนะครับ การจัดทรงแบบสุลต่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็ตโหลดนะครับล้อแม็กหรือว่าจะเป็นในส่วนของเบรกนะครับ Brembo นะฮะก็สามารถใช้เงินดาวที่ 399,000 บาทนะครับ ก็จัดแบบเต็มๆนะครับเซ็ตสุลต่านให้ท่านผู้ชมไปเลยนะครับ โอเค และเพื่อนๆนะครับที่มี plan จะออกรถนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะคอมเมนต์สอบถามอะไรที่ YouTube นี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ สอบถามไว้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Ford Everest หรือว่า Ford Ranger นะครับ ผมก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมอย่างเร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ